วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา test เครื่องตรวจวัดแก๊สรั่วกันค่ะ
ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้ควบคุมค่ะ ทำหน้าที่ประมวลผลและแสดงสถานะค่ะ นี่คือตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์ทำหน้าที่ตรวจจับแก๊ส และนี่คือเป็นอุปกรณ์กันระเบิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้หน้าตู้ตรงนี้คือขึ้นสีเขียวคือตู้ทำงานอยู่ค่ะ ส่วนตู้นี้ยังไม่ขึ้น เรามาเปิดตู้กันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่กดปุ่มข้างในนี้ก็คือเป็นการเปิดตู้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะขึ้นแสดงผลหน้าจอสีเขียวแบบนี้ ตู้จะทำการประมวลเปิดอยู่ที่ประมาณ 2 นาที แต่เราไม่เปิดเรามาทำตู้นี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเทสแก๊สเข้าไปแล้วค่ะ ตู้ประมวลผลก็จะขึ้นสถานะค่ะ ก็คือมีแก๊สแสดงหน้าจอผลอยู่ที่0ถึง100ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาปิดเสียงตู้กันนะคะ กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ กดปิดเปิด ก็จะขึ้นเสียงตู้ดังอย่างนี้เลยนะคะ พอแก๊สลดลงมาที่สีเขียวนะคะ เราก็สามารถมากดรีเซ็ตตู้ได้ค่ะ พอกดรีเซ็ตตู้เราก็มากดเปิดเสียงตู้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้เขากลับอยู่สภาพเหมือนเดิมพร้อมใช้งานค่ะ ยังไงบ้างคะ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหม
ถ้าพี่ๆสนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ